เหรียญเนื้อเงินหลวงปู่โต๊ะรุ่นเหรียญพัดยศนะครับ โดยเหรียญพัดยศนะครับ ก็จะมีด้วยกันสองพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็เรียกพิมพ์ทรงไข่ อันนี้พิมพ์เสมานะครับ โดยทรงไข่เนี่ยก็จะมีเนื้อทองคำเนื้อหน้า เนื้อเงิน นวะทองแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเสมาเนี่ยเป็นพิมพ์เสมาเนี่ยเสมาจะเป็นเนื้อสูงสุดนะครับ ก็จะมีเสมานวะและทองแดงนะครับอ่ะให้ดูนะครับ เผื่อท่านใดมีนะครับ รับเช่านะครับ ส่งรูปไปดูได้ตามไอดีไลน์ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นเสมาพัดยศนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ เนื้อเงินนะครับ อ่า มีความสวยและเดิมนะครับ เป็นบล็อกคอมีจุดนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ ก็เป็นรูปไข่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ เผื่อท่านใดมีนะครับ พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ สามารถส่งรูปมาขายปิติสามหนึ่งได้ตามไอดีไลน์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ